นี่คือความรู้แปลกใหม่และน่าสนใจจากโลกปัจจุบันที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้
หนึ่ง เอ ไอ สามารถอ่านความคิดได้แล้ว นักวิทยาศาสตร์พัฒนา เอ ไอ ที่สามารถแปลคลื่นสมองออกมาเป็นข้อความได้ โดยใช้เทคโนโลยี MRI และ Neural Decoding ซึ่งอาจช่วยผู้ที่สูญเสียความสามารถในการพูดสื่อสารได้ในอนาคต สอง พืชสามารถร้องไห้ได้เมื่อเครียด งานวิจัยล่าสุดพบว่าพืชสามารถส่งเสียงคล้ายเสียงร้อง ในระดับอัลตราโซนิก เมื่อเผชิญกับความเครียดเช่นขาดน้ำ หรือถูกตัด ซึ่งอาจเป็นช่องทางในการศึกษาการสื่อสารของพืช
สาม นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาสเปรย์กันแดดแบบกินได้ เทคโนโลยีใหม่กำลังพัฒนาให้เราสามารถป้องกันแสงแดด โดยการกินสารอาหารที่ช่วยดูดซับรังสี ยู วี โดยไม่ต้องทาครีม
สี่ NASA พบมหาสมุทรซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวของดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวเสาร์ Enceladus Enceladus ดวงจันทร์ของดาวเสาร์มีมหาสมุทรใต้พื้นผิวที่อาจเป็นแหล่งกำเนิดสิ่งมีชีวิต
ห้า ดี เอ็น เอ สามารถใช้เก็บข้อมูลได้ดีกว่าฮาร์ดไดรฟ์ นักวิจัยกำลังพัฒนาเทคนิคเก็บข้อมูลในโมเลกุล ดี เอ็น เอ ที่สามารถเก็บข้อมูลได้นานกว่าฮาร์ดไดรฟ์ทั่วไปหลายพันปี
เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ บาย บาย